สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ปัญญาจะมารีวิวห้องกักตัวที่ประเทศไต้หวันให้ดูนะครับโรงแรมนี้ชื่อว่าโรงแรมอโรฮานะครับ อยู่นครจีหลงนะครับ ก็โรงแรมนี้ทั้งตึกนะครับ ก็จะมีเฉพาะคนที่กักตัวเท่านั้นนะครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวหรือว่าคนไต้หวันคนอื่นจะมาพักอาศัยได้นะครับ ก็ตึกนี้มีประมาณ100กว่าห้องนะครับ เป็นห้องกักตัวทั้งหมดเลย หากคนไหนที่กำลังเดินทางทำงานไต้หวันก็จะได้มากักตัวที่เดียวกันเนี่ยแหละครับ เอามาเริ่มกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของประตูทางเข้านะครับ นี่ ตรงนี้เราก็จะแขวนผ้านะครับ แขวนผ้าเอาไว้ แล้วก็ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าเดี๋ยวจะให้ดู เวลาเราหยิบอาหารนะครับ เราก็จะเปิดแค่นี้ แค่นี้เท่านั้นนะครับ อย่าเปิดมากกว่านี้ แล้วก็หยิบอาหารที่เขาให้ไว้ตรงนี้ เอาเข้ามาแล้วปิดประตู พร้อมล็อกไว้นะครับ ส่วนด้านในนะครับอันนี้มีม่านให้ด้วยสวยงาม ห้องนี้ก็จะไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ก็ไฟก็จะสว่างไสวแล้วก็ไม่มีหน้าต่างนะครับ ส่วนข้างในห้องก็จะมีโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์หมายถึงอันนี้นะครับ อันนี้ของผมเอง แล้วก็มีพัดลมให้1ตัว แล้วก็มีแอร์ให้1ตัว แต่ว่าไม่เปิดนะครับ มันค่อนข้างหนาว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระจกแล้วก็ทีวี แล้วก็มีเก้าอี้นั่งนะครับ แล้วก็มีรองเท้าให้ใส่เดินในห้อง2คู่นะครับ สีแดงคู่หนึ่งแล้วก็สีน้ำเงินคู่หนึ่ง สีน้ำเงินนี่สีน้ำเงิน ก็มีกาน้ำสำหรับว่าใครหิวมาม่าก็สั่งมาทานได้นะครับ จากโรงแรม แต่ว่าผมก็ลดน้ำหนักอยู่ ถามว่ากว้างไหมก็ไม่กว้างมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้แคบมากจนเกินไป ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับเป็นเตียงนอนนะครับ นี่ที่นอนแล้วก็ที่ผมไลฟ์สดที่ผมทำคลิปประจำผมก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ฮะ หน้ากระจกตรงนี้เลย นี่เราก็จะเลื่อนเก้าอี้ออกมาปุ๊บก็นั่งเพื่อนๆก็จะเห็นผมเวลาทำคลิปก็จะเห็นผมที่มุมนี้นะครับ มุมนี้เป็นมุมประจำนะครับ เพราะว่าไฟมันสวยมันส่องหน้าแล้วมันสวยดีนะครับ ส่วนห้องน้ำเดี๋ยวพามาดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่า ห้องน้ำอยู่ตรงข้ามกับประตูทางเข้านะคะนี่ ห้องน้ำก็จะมีอ่างจากุชชี่นะครับวันแรกที่ผมมาน่ะ แต่ว่าไม่ใช่ห้องนี้นะ ผมแช่อ่างเลย ผมบีบไปเนี่ยยาสระผมใส่ลงไป ก็ตีฟองให้เป็นฟองก็แช่อยู่แช่ไว้2วันนะฮะ แล้วก็จะมีผ้าเช็ดตัว2ผืนนะครับ ผ้าเช็ดตัว2ผืน1 2ไว้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดผมเช็ดหน้านะครับ2ผืน แล้วก็มีไดร์เป่าผมนะครับนี่ อันนี้ไม่เคยใช้นะครับ ส่วนเครื่องอาบน้ำเนี่ยของผมเองเอามาจากเมืองไทยนะครับ มียาสระผมยาบ้วนปากที่ขัดตัวแล้วก็ยาสีฟันแปรงสีฟัน แต่ว่าของโรงแรมก็มีนะครับนี่ จะเป็นเซตอย่างนี้ก็ในนี้ก็จะประกอบด้วยสบู่ก้อนเล็ก1ก้อนยาสระผม2ซอง แปรงสีฟันและยาสีฟันแปรงสีฟันแบบนี้นะฮะนี่ผมแกะมาใช้อันหนึ่ง แล้วก็ยาสีฟันอันเล็กๆหลอดจิ๋วๆว่าจะใช้หมดไปแล้ว แล้วก็มีมีดโกนหนวดนะครับอยู่ในนี้ แล้วก็มีที่คลุมผมด้วยนะครับ แต่ว่าใครออกจากโรงแรมเอาไปได้นะครับ เขาไม่ได้คิดตังค์เพิ่มนะครับ นี่ก็จะเป็นชักโครกนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่ามีทิชชู่ชักโครกที่นี่คือสามารถเช็ดแล้วก็ทิ้งลงไปในชักโครกได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นมินิรีวิวนิดๆน้อยๆนะครับ ก็ จะบอกเพื่อนๆว่าใครที่มากักตัวยังไงก็ต้องมากักที่นี่แหละ คนที่จะเดินทางวันที่ 23 มกราคมเนี้ย ก็มีคนได้พักที่โรงแรมนี้แน่นอนโรงแรมนี้ชื่อโรงแรมว่าอาโรฮานะครับ อยู่นครจีหลงนะครับ ออกจากสนามบินประมาณ 45 นาทีก็ถึงนะครับ สำหรับวันนี้เพื่อนๆก็กดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตาม Facebook ให้ด้วยนะครับ เฟซนี้เลยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลุ่มนะคะเป็นกลุ่มงานไต้หวันสำหรับคนมีเงินทุนน้อยนะครับ กดเข้ากลุ่มได้นะครับ ผมลงคลิปบ่อยแล้วก็กด Subscribe YouTube ให้ด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายนะ